สวัสดีครับน้องเกณนี่แม่แอนนะคะ นี่ชื่ออะไรครับ
เก่ง
โอเค เมื่อกี้เราไปไหนกันมาครับ
ปลากับมาม่า
ไปเดอะมอลล์มา แต่เมื่อกี้ก่อนที่เราจะเข้าสัญญาเราทำความตกลงกันว่าอะไร ไปเดอะมอลล์จะต้อง
ไม่บอกป๊าป๊า
เออ ต้องเก็บเป็นความลับถูกไหมครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าถ้าสมมติเราเข้าบ้านแล้ว ตอนนี้เราอยู่ในหมู่บ้านแล้วนะ จอดรถถ่ายตรงนี้อยู่ เข้าบ้าน โดยที่เราถือหลักฐานทั้งคริสปี้ครีม ทั้งชานมแบบนี้เข้าบ้าน ป๊าป๊าจะถามคำถามเกณฑ์ว่ายังไง ว่าเกณฑ์ไปแอบไปไหนมา แล้วเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าน้องเกณฑ์จะตอบว่ายังไง อย่าลืมสรุปบอกป๊าป๊าได้ไหมว่าเราไปเดอะมอลล์มา
อ่ะ
อ่า โอเคนะ แล้วถ้าป๊าป๊าถามล่ะ
แม่
โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อะไรนะ เสียงดังได้ไหมอ่ะไปเกิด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 สวัสดีค่ะป๊าป๊า
สุดหล่อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับก่อน
ก็นะ
อ่า
โอ้โดนัทเหรอ
ทำไมมีคิสปี้ครีมด้วยล่ะ
สวัสดีครับยังอ่ะ
ป๊า
สวัสดีครับอ๋ออร่อยไหม
สรุปทำไมมี แล้วเอามาอวดเขาทำไม อ่ะ
เกณฑ์ทำไมกินโดนัทอ่ะอร่อยไหมแล้วเอามาจากไหนโดนัทอ่ะฮะ
กับกู
จากถุงรู้แล้วว่ามาจากถุง
เอามาเลย
ตะกุนัน
ไปซื้อที่ไหนมา
ปะกูกิกับโม
เอ้า
อ๋อแอบไปเดอะมอลล์ไม่บอกใคร
เกณฑ์ ไหน
ฮะ
ไหนบอกว่ามาว่าอะไร
บอกว่าอะไร
ห้ามบอกใครว่าไปเดอะมอลล์
ป๊าป๊าไปกับโม
แล้วเกณฑ์มาบอกว่าป๊าแบบนี้ได้ยังไง
เรารู้กันทั้งประเทศแล้วงานเนี้ย
จูจูสัญญาไม่เป็นสัญญานี่นะ <laughs> สัญญาไม่เป็นสัญญานี่นะ เมื่อกี้ยังกระซิบกระซาบกันอยู่เลย รู้เรื่องปะเนี่ย คราวหน้านี่แผนแตกไม่ได้แล้ว อดไปแล้ว เราห้าม เราอดไปเดอะมอลล์กันสองคนแล้ว ให้ป๊าป๊าบอกอันนี้ให้ป๊าป๊าของฝาก
อืม
ของฝาก
ยื่นให้ป๊าป๊า
อืมขอบคุณนะฮะนี่อะไรอ่ะฮะ
กับมู
ชานมไข่มุกอ่ะไม่เอาชานมไข่มุกจะกินโดนัท
จังหวัดจังหวัดก็
ขอกินคำเดียวนิดเดียวไม่ได้เอาเยอะไม่เอาเยอะเอานิดเดียวอย่าขี้งก
<laughs> ขี้งกอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยกเลิกของเล่นมันก่อน
เกณฑ์
ยกเลิกของเล่นก่อน
จ้ะ
ฮะ
เนี่ย
ของเล่นอ่ะ
ได้ไหม ให้งั้นแบ่งป๊าป๊าคำหนึ่ง
ที่ป๊าป๊ากำลังจะซื้ออ่ะป๊าป๊าจะยกเลิกก่อนเพราะว่าเกณฑ์เนี่ยงก
แบ่งป๊าป๊าคำหนึ่ง
ตาปะก็
ฮะ
อ่ะเกณฑ์แค่แบ่งป๊าป๊าโดนัทป๊าป๊าไม่ยกเลิกเลยแบ่งป๊าป๊าเร็วๆ
ขอคำเดียว
ป๊าป๊าว่าอูอ่ะ
เออป๊าป๊ายังว่าอยู่เลยไม่ให้กินเกี่ยวไหมเนี่ยฮะขอนิดเดียวก็ได้อ่ะนิดเดียวก็พอ
นวดอยู่ ฮะ ขอป๊าป๊ากัดคำเล็ก
นิดเดียวได้ไหม
มา
ๆเราต้องแบ่งปันสิและมีน้ำใจอ่ะ
นิดเดียวเองขอแบบนี่ชิ้นเล็กๆก็ได้
ขอป๊าป๊าเลียทีหนึ่งก็ได้ ได้ไหม
อะไร
อีกงงอีกอะ
เอองั้นเอาคืนมานี่ตังมามานะเนี่ยสามสิบห้าบาทยังไงก็ไม่แบ่งนะ
อะ มันจะมันจะให้อีกทีคือมันอิ่มแล้วอะ เอามาให้อ่ะป๊าป๊ากินป๊าป๊ากินอย่างเงี้ย
<laughs> เออ เราอ่ะเป็นพ่อแม่ลูกกันอ่ะเราจะต้องแบ่งปันกันนะ ป๊าป๊ามาม่าก็เสียสละให้เกณฑ์ตั้งเยอะแล้ว นะขอกินคำหนึ่ง ไม่ ยังแบ่งยังมุ่งมั่นว่ามันไม่ได้ไหนทำไมมันเละขนาดเนี้ยให้ดูดิดูดิอื้อหือ กำซะเหนียวมือเลยเนี่ย
ดูแล้วดูสภาพ ใครจะกินลงเนี่ยของเธอเนี่ยฮะ
มัน
ขี้มือทั้งน้ำลาย
อูตาย ไม่เอาแล้วไม่กินแล้ว อะไร
ไปกับหมูป้า
อันเนี้ยเหรอ เมื่อกี้อ่ะ ขอกินโดนัท <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้ขอกินโดนัทตั้งเยอะขอกินนิดเดียวอ่ะไม่ให้ แล้วอันนี้จะมากินไข่มุก
อยากกินกับหมู
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยากกินกับหมู
แล้วเมื่อกี้ใครกินงกบอกก่อน
อยากกินกับหมู
เอ้ยเดี๋ยว คุยกันก่อนคุยกันก่อน เมื่อกี้อ่ะขอกินโดนัททำไมไม่ให้ ฮะ ไม่ต้องมายิ้มเลยถามใหม่สรุปต้องแบ่งปันไหม
มาก้อง
ไม่ต้องแบ่งปันงั้นป๊าป๊าก็ไม่แบ่ง
ก้อง
สรุปต้องหรือไม่ต้อง
ก้อง
ไม่เชื่อไม่ให้กิน ไม่เชื่อ
แต่แต่อ้อนป๊าป๊า
เมื่อกี้ที่โดนัทอ่ะไม่ยอมให้เลยนิดนึงก็ไม่ให้อืมไม่เชื่อไป
อ่อง
อ้อน เนี่ยเหรออ้อนเหรอท่าอย่างเงี้ยเหรอ
พูด
ใช่เหรอ
อ้อนเวลาเราอ้อนเราจะต้องพูดหวานหวานป๊าป๊าจ๋า
ป๊าป๊าจ๋าจ้า
<laughs> อะไรนะ
ป๊าป๊าจ๋าจ้า
กินไปแล้วเหรอ
สำนึกผิดแล้วเหรอ คราวคราวหน้าจะให้ไหม แบ่งปันแน่นะ <laughs> เชื่อถือได้ไหมเนี่ย อ่ะมากินมากินมากินอ่ะมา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  <laughs> เก่งไหม อร่อยฮะโอ้ไข่มุกหล่นดูจะไหมเออ <laughs> นะ ใครว่าเกณฑ์น่ารักบ้าง อย่าคิดว่าเชื่อนะเอออย่าคิดว่าเขาไม่หลงอุบายตัวเองนะวันนี้ปล่อยไปก่อน เอาบ๊ายบาย เอามาบ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของพวกเรา อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย